ช่อง Tam Jai To Day บทที่สามร้อยเก้าสิบสามรื้อคดี ช่วงนี้ฮ่องเต้หมิงหยวนอารมณ์หงุดหงิดมาก แค่เรื่องในจวนเจ้าพระยาจิ้งก็ทำให้เขาปวดหัวมากพอแล้วเจ้าสามดันมาก่อเรื่องในเวลานี้อีกยังไม่พอเขายังฝันถึงหลอกุ้ยผินติดติดกันตั้งหลายคืนในฝันนั้นหลอกุ้ยผินเอาแต่ร้องทุกข์ขอความเป็นธรรม แต่ว่าเรื่องจะมากแค่ไหนก็ต้องได้รับการแก้ไข ฮ่องเต้หมิงหยวนเรียกตัวอ๋องเว่ยเข้าพบเกิดเรื่องอะไรขึ้นในห้องทรงพระอักษรมู่หรูกองงกกงไม่รู้รู้เพียงแค่ว่าอ๋องเว่ยเข้าไปนานแค่ไหน เสียงดังดุจฟ้าผ่าก็สั่นสะเทือนอยู่นานเท่านั้น ตอนที่อ๋องเว่ยออกมาเดินโซซัสโซเซศีรษะก้มต่ำ มู่รุกงงเข้าไปฮ่องเต้หมิงหยวนจึงให้เขาไปเยี่ยมพระชายาเว่ย มู่รุกงกกงออกไปเที่ยวหนึ่งกลับเข้ามารายงานว่าอาการบาดเจ็บไม่เป็นอะไรแล้ว แต่หมอหลวงบอกว่าโชคดีที่ได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีจากพระชายาฉู่ไม่เช่นนั้นคงจะรักษาชีวิตของพระชายาเว่ยไว้ไม่ได้ มู่รุกงกกงเดินเข้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าวพูดเสียงเบาว่าฮ่องเต้พะยะค่ะข้าน้อยยังรู้มาว่าที่พระชายาเว่ยแท้งก่อนหน้านี้เป็นอ๋องเว่ยที่วางยา สีหน้าของฮ่องเต้หมิงหยวนดำคล้ำไปหมดหยิบแท่นฝนหมึกขึ้นมา เสียดายที่เจ้าลูกอกตัญญูได้ออกไปก่อนแล้ว พระชายาเว่ยพูดอะไรหรือไม่ฮ่องเต้หมิงหยวนถาม มู่รุกงงพูดว่าพระชายาเว่ยต้องการขอหย่า ฮ่องเต้หมิงหยวนอึ้งไปชั่วครู่แล้วก็ยิ้มเย็นเจ้าสามช่างเป็นคนไร้ประโยชน์จริงๆ ตอนแรกเป็นตาอย่างไรก็จะแต่งกับเขาดี ในเมื่อข้าได้ล่วงเกินจวินอ๋องอันแย่งเอาลูกสะใภ้ของบ้านเขามา ตอนนี้ก็ไม่เลวโยนคนอื่นทิ้งราวกับผ้าขาดวิ่น มู่รุกงงถามขึ้นเช่นนั้นฮ่องเต้คิดว่าเรื่องหย่า ฮ่องเต้หมิงหยวนนิ่งเงียบไปชั่วครู่วางแท่นฝนหมึกในมือลงเอ่ยเสียงเรียบว่าอนุญาตคนเป็นแม่ เจ็บปวดที่สุดคือเรื่องลูก แม้แต่ลูกของตัวเองเขายังลงมือได้ยังจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรทำร้ายคนอื่นมาตั้งกี่ปีอย่าทำร้ายเขาทั้งชีวิตเรียกจิ้งเหยียนมาร่างราชโองการหลังจากหย่ากันแล้วให้แต่งตั้งนางเป็นจวินจู่ให้ทำตามธรรมเนียมจวินจู่ในการแบ่งที่ดินจากนั้นก็อวยยศ ดูแลอีกครึ่งชีวิตที่เหลือของนางให้ครอบคลุมทุกอย่างที่ทำเช่นนี้ก็เพราะราชวงศ์ต้องการขอโทษนางอย่าได้ทำให้ตระกูลชุยต้องเสียใจเหลิงจิ้งเหยียนถูกเรียกตัวให้เข้ามาร่างราชโองการ มีบัญชาสามประการ ประการที่หนึ่งอนุญาตให้หย่า ประการที่สองให้แต่งตั้งชุยโลโลชื่อจริงของนางชุยเป็นจวินจู่จิ้งเหอ ประการที่สามให้อ๋องเว่ยไปขอโทษต่อจวินจู่จิ้งเหอด้วยตนเองจากนั้นก็ไสหัวออกจากเมืองหลวงไปยังค่ายทหารเป่ยจวิน หลังจากร่างราชโองการเสร็จแล้วก็เรียกตัวขันทีตรวจฎีกามาเพื่อให้ไปส่งราชโองการเหลิงจิ้งเหยียนเห็นว่าฮ่องเต้อารมณ์ไม่ดีมีแต่เรื่องวุ่นวายใจด้วยความจงรักภักดีและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ย่อมต้องปลอบใจกันเป็นการใหญ่ วางกระดานหมากรุกแล้วจึงพูดว่าวันนี้ฮ่องเต้จิตใจว้าวุ่นนัก กระหม่อมจะยอมถอยให้หนึ่งเรือหนึ่งปืนใหญ่ ฮ่องเต้หมิงหยวนรู้สึกว่าตนเองถูกดูถูกจิตใจก็ฮึกเหิมขึ้นมาจุดจบต้องมีการสู้กันอย่างดุเดือดประกายมีดและคมดาบปะทะกันไปมา ได้แต่ฆ่าตัวตายติดติดกันห้ากระดานหมากทั้งหมดถูกเหลิงจิ้งเหยียนกวาดจนเรียบ แพ้อย่างไร้สิ้นศักดิ์ศรีทั้งหมด แต่ว่าหลังจากแพ้ครั้งใหญ่เขากลับมีจิตใจที่สงบมากขึ้น ช่วงนี้มัวแต่ยุ่งเรื่องอะไรกันฮ่องเต้หมิงหยวนถาม เหลิงจิ้งเหยียนพูดว่าอ่านหนังสือพะยะค่ะ อ่านหนังสืออะไรฮ่องเต้หมิงหยวนถาม เหลิงจิ้งเหยียนยิ้มยิ้ม นิยายของร้านหนังสือ ฮ่องเต้หมิงหยวนเลิกคิ้วถามอย่างประหลาดใจว่าเจ้าก็ดูเรื่องพวกนั้นด้วยหรือ อ่านเป็นบางครั้งบางคราวสนุกดีพะยะค่ะเหลิงจิ้งเหยียนเอ่ยยิ้มยิ้ม มีอะไรน่าสนุกงั้นหรือเล่าให้ข้าฟังบ้างสิข้าปวดหัวมากอยากฟังเรื่องสนุกบ้าง ฮ่องเต้หมิงหยวนเอนกายพิงอยู่บนเตียงอรหันต์ในมือถือน้ำชาไว้แก้วหนึ่งและหลับตาลง เหลิงจิ้งเหยียนเล่านิทานพื้นบ้านให้ฟังหลายเรื่องทำให้ฮ่องเต้หมิงหยวนรู้สึกสนใจเป็นอย่างยิ่ง เหลิงจิ้งเหยียนมองเขาแวบหนึ่งเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าเมื่อวานกระหม่อมไปที่วัดฮู่กัวและได้พูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสสุดท้ายก็เกิดการโต้เถียงขึ้นมา ฮ่องเต้หมิงหยวนหัวเราะเจ้าโต้เถียงอะไรกับเขาหรือถึงเจ้าจะคงแก่เรียนมากแค่ไหน ก็คงจะสู้เขาไม่ได้ นั่นไม่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องความรู้ทั่วไปต่างหากเมื่อวานอากาศหนาวเอ็นน้อยจึงก่อเตาถ่านให้ข้ารู้สึกอุ่นขึ้นไหนเลยจะรู้ เจ้าอาวาสกลับบอกว่าการจุดเตาถ่านอาจทำให้เกิดพิษได้ ฮ่องเต้หมิงหยวนหัวเราะเตาถ่านทำให้เกิดพิษก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้มีคนวางยาพิษในนั้นก็เท่ากับเป็นพิษแล้วมิใช่หรือ เหลิงจิ้งเหยียนบอกว่า ฮ่องเต้เองก็คิดเช่นนั้นใช่หรือไม่ แต่ท่านเจ้าอาวาสกลับเถียงว่าไม่ใช่เขาบอกว่าถ้าก่อเตาถ่านในห้องที่เล็กและแคบไม่จำเป็นต้องวางยาพิษปิดประตูหน้าต่างจนมิดไม่มีอากาศถ่ายเท ก็สามารถเอาชีวิตคนไปได้กระหม่อมไม่เห็นด้วยกับคำอธิบายนี้ก่อเตาถ่านเพื่อความอบอุ่นมีประวัติศาสตร์มายาวนานทำไมไม่เคยเห็นมีคนตาย ใช่เห็นได้ชัดว่าฮ่องเต้หมิงหยวนใจลอยอยู่บ้างทำไมไม่เห็นมีคนที่ก่อเตาถ่านเหล่านั้นตาย บ้านของราษฎรโดยทั่วไปไหนเลยจะมีเตาใต้ดินไว้ให้ความอบอุ่นล้วนพึ่งการก่อเตาไฟทั้งนั้น เหลิงจิ้งเหยียนพูดว่ากระหม่อมก็โต้ตอบไปเช่นนี้ แล้วเขาว่าอย่างไรฮ่องเต้หมิงหยวนวางแก้วน้ำชาลงจ้องมองเหลิงจิ้งเหยียน ต้องเป็นห้องที่เล็กแคบไม่มีอากาศถ่ายเทเป็นต้น บอกว่าตามบ้านเรือนของราษฎรทั่วไปส่วนมากนั้นจะมีช่องระบายอากาศและประตูก็ไม่ได้ปิดสนิทช่องว่างระหว่างประตูไม้ก็มีขนาดใหญ่เขายกตัวอย่างว่าที่อยู่ของเหล่าขันทีและนางกำนัลในวังถ้าหากจุดเตาถ่านขึ้นเกรงว่าจะทำให้ตายได้เพราะว่าพื้นที่คับแคบและไม่มีช่องว่างของหน้าต่างประตูที่ใช้ก็ทำขึ้นจากเหล็ก สีหน้าของฮ่องเต้หมิงหยวนเปลี่ยนไป เขาพูดเช่นนั้นจริงหรือ เหลิงจิ้งเหยียนพูดยิ้มยิ้มว่าฮ่องเต้อย่าได้เชื่อเขาเด็ดขาดนี่มันไม่มีทางเป็นไปได้ สีหน้าของฮ่องเต้หมิงหยวนเปลี่ยนไปจนรู้สึกแปลกประหลาด หลังจากเหลิงจิ้งเหยียนจากไปแล้วเขาก็เรียกมู่รุกงงเข้ามาสั่งการไม่กี่คำมู่รุกงงได้ยินก็อึ้งไปเอาตัวนักโทษประหารเข้าวังฮ่องเต้นี่มันอันตรายมากนะพะยะค่ะ ให้เจ้าไปทำก็ทำสิสีหน้าของฮ่องเต้หมิงหยวนมีแววดุร้ายอยู่หลายส่วน มู่รุกงงตัวสั่นรีบไปจัดการทันที ฮ่องเต้หมิงหยวนสั่งให้มู่รุกงงเอานักโทษประหารมาขังไว้ในห้องของแม่นมเคยอาศัยอยู่ปิดประตูหน้าต่างให้สนิททั้งหมดจุดเตาถ่านมัดนักโทษประหารไว้กับเตียงให้แน่นไม่ให้เคลื่อนไหวได้ หลังจากวันรุ่งขึ้นค่อยให้มู่รุกงกงไปปล่อยตัวนักโทษประหารออกมา โดยไม่รู้เลยว่ามู่รุกงงกลับกลับกระกระหูดอย่างร้อนรนเข้ามารายงานว่านักโทษประหารได้ตายไปแล้ว มือของฮ่องเต้หมิงหยวนสั่นเบาๆชั่วครู่ตายแล้ว ตายแล้วพะยะค่ะ เรียกหมอหลวงไปตรวจดูฮ่องเต้หมิงหยวนสั่งการทันที มู่รุกงกงก็รีบทำตามเช่นกันผ่านไปชั่วครู่ก็มารายงานว่าหมอหลวงบอกว่า นักโทษคนนี้ตายเพราะถูกพิษ ถูกพิษอะไรฮ่องเต้หมิงหยวนรีบถามขึ้นทันที มู่รุกงกงบอกว่าหมอหลวงกำลังตรวจสอบเพียงแต่เขาก็พูดไม่ออกว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้ มู่รุกงกลังเลอยู่ชั่วครู่เอ่ยเสียงเบาว่าฮ่องเต้ลักษณะการตายของเขาเหมือนกันกับแม่นมที่เคยรับใช้ฮองเฮามาก่อนหน้านี้ไม่ผิดเพี้ยน ฮ่องเต้หมิงหยวนมองเขาผ่านไปนานก็ไม่พูดจา ในที่สุดก็ค่อยๆสั่งการว่าเชิญเจ้าอาวาสวัดฮู้ก่อเข้าวัง มู่หรูกองงกงรับบัญชาสั่งให้คนรีบเอาม้าเร็วออกไปเชิญตัวท่านเจ้าอาวาสวัดฮู้ก่อมา บางครั้งฮ่องเต้ก็เรียกตัวเจ้าอาวาสเข้าวังเพื่อดื่มชาสนทนาธรรมฉะนั้นคนในวังก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิดปกติอะไร ฮ่องเต้หมิงหยวนกับเจ้าอาวาสคุยกันในห้องหนังสืออยู่เป็นนานแล้วก็สั่งให้คนไปเรียกตัวโสฝู่มา หลังจากนั้นโสฝู่และฮ่องเต้หมิงหยวนก็คุยกันในห้องหนังสืออีกประมาณครึ่งชั่วยามได้จากนั้นก็มีบัญชาให้ทางกรมอาญารื้อคดีของหลอกุ้ยผิน ความบริสุทธิ์ของหลอกุ้ยผินที่จริงก็ได้รับการยืนยันแล้ว แต่ว่าจะทำการรื้อคดีก่อนหน้านี้ย่อมต้องให้ที่ทำการปกครองตรวจสอบจากนั้นจึงจะสามารถสรุปได้ ทางด้านกรมอาญามีโสฝู่คอยสังเกตการ การทำคดีนั้นนับว่ารวดเร็วมากบวกกับมีเจ้าอาวาสผู้ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่ด้วยไม่ช้าคดีนี้ก็มีความจริงปรากฏออกมาแล้ว ช่อง Tam Jai To Day บทที่สามร้อยเก้าสิบสี่ไปแหย่ใครเข้าแล้ว หลอกุ้ยผินนั้นไร้ความผิด ฮ่องเต้ล้มล้างการพิจารณาคดีของตนเองในตอนนั้นด้วยตนเองหลอกุ้ยผินนั้นไม่ได้มีเจตนาปองร้ายฮองเฮาแม่นมคนนั้นตายเพราะก่อเตาถ่าน การตัดสินคดีความนี้ถูกประกาศในราชสำนักเหล่าขุนนางต่างก็ตกตะลึง ฮ่องเต้ออกมายอมรับว่าตนเองตัดสินคดีในตอนนั้นผิดไปในเวลานี้มีความไม่เหมาะสมอยู่บ้างกระมังในช่วงเวลาคับขันเช่นนี้เจ้าพระยาเจิ้งเป่ยกำลังอวดดีอย่างที่สุดแต่ว่าความหมายของฮ่องเต้หมิงหยวนคือไม่ให้เป่ยถังต้องเกิดคดีความที่ไม่เป็นธรรมขึ้นอีกเขาตัดสินคดีผิดทำให้หลอกุ้ยผินต้องตายอย่างไร้ความผิดทำให้ตระกูลหลอต้องประสบกับชะตากรรมบ้านแตกสาแหรกขาดฉะนั้นเขาจึงได้สั่งลงโทษตนเองด้วยการโบยตนเองแปดสิบไม้อ๋องจี้กตัญญูคุกเข่าลงทันทีเพราะอยากจะช่วยแบ่งเบาเสด็จพ่อรับไปสิบห้าไม้อ๋องอันก็ออกหน้าทันทีรับไปสิบห้าไม้อ๋องซุนเดินออกมาอย่างอ่อนแอก็รับไปสิบห้าไม้เช่นกันอ๋องชินลุ่ยน้องชายมารดาเดียวกันก็ออกมาขอรับไปสิบไม้ทุกคนจึงมองไปทางอยู่เหวินเฮาอ๋องชีกับอ๋องหวยนั้นไม่มาเจ้าแปดกับเจ้าเก้าก็ไม่อยู่ในตำหนักอยู่เหวินเฮารู้ว่าวันนี้จะต้องพูดถึงคดีความของหลอกุ้ยผินในราชสำนักฉะนั้นเขาจึงเดินทางเข้ามาในราชสำนักตั้งแต่เช้าแต่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะออกมาเป็นเช่นนี้เขาไม่สามารถถูกตีได้อีกแล้วถ้าถูกโบยอีกก้นของเขาคงบานเป็นดอกไม้แน่โซฟูอยู่ตรงหน้าของเขาหันกลับไปมองเขาด้วยสายตาเรียบๆถึงคราวท่านอ๋องแล้วอย่ารีบร้อนข้าก็คิดไว้แล้วเขาพึมพำพลางนับนิ้วพี่ใหญ่สิบห้าพี่รองสิบห้าพี่สี่สิบห้าเสด็จอาสิบโซฟูชูพูดอย่างใจดีว่าท่านอ๋องยังเหลือสิบห้าไม้สิบห้าไม้ก็นับว่าเยอะแล้วบาดแผลก่อนหน้านี้ยังไม่ทันได้หายดีๆที่สุดคือห้าไม้ก็น่าจะพอเขาเงยหน้าขึ้นก็เห็นเสด็จพ่อมองเขาอย่างเคร่งขรึมสองขาของอยู่เหวินเฮาก็คดงอคุกเข่าลงอย่างช่วยไม่ได้เอ่ยอย่างไม่เต็มใจเลยสักนิดว่าลูกยินดียอมรับโทษทัณฑ์ที่เหลือของเสด็จพ่อสีหน้าของฮ่องเต้หมิงหยวนจึงค่อยๆผ่อนคลายลงท่านอ๋องช่างกตัญญูยิ่งนักใช่แล้วเมื่อครู่กระหม่อมคำนวณผิดไปไม่ใช่สิบห้าไม้แต่เป็นยี่สิบห้าไม้จึงจะถูกต้องอายุมากแล้วนับเลขไม่แม่นยำชั่วขณะนั้นอยู่เหวินเฮารู้สึกว่าครึ่งร่างของตัวเองได้ถูกฝังเข้าไปในดินแล้วเขาเงยหน้าขึ้นมามองโสฟูฉูแวบหนึ่งแววตาของโสฟูเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจอยู่เหวินเฮารู้สึกว่าเขานั้นจงใจทำฮ่องเต้หมิงหยวนมองลูกชายทั้งสามคนตอนนี้เพิ่งจะรู้สึกได้ว่าเลี้ยงลูกชายก็มีประโยชน์อยู่บ้างเพียงแต่พอเหลือบไปเห็นเจ้าห้าที่มีทีท่าน่าสังเวชใจยิ่งนักในใจก็เกิดความรู้สึกโมโหขึ้นมาอย่างกระทันหันเขามันสำออยนอกประตูทิศใต้บนลานโออายิ่งใหญ่ลมหนาวพัดโชยแต่ก็มีดวงตะวันในฤดูหนาวคอยสาดส่องทหารรักษาพระองค์กลุ่มหนึ่งยืนอยู่เหล่าอ๋องกลุ่มหนึ่งก็หมอบลงไม้พลองที่หนาหนักฟาดลงไปก็เกิดเสียงร้องในลำคอดังขึ้นหนึ่งระลอกอยู่เหวินเฮากัดฟันไว้แน่นอดทนต่อความเจ็บที่ไม้ฟาดลงมารสชาติเช่นนี้ช่างคุ้นเคยยิ่งนักยี่สิบห้าทีทำไมเขาต้องถูกโบยยี่สิบห้าทีอ๋องชินลุ่ยถูกประคองให้ลุกขึ้นมาก่อนก้าวอย่างมั่นคงเข้าไปข้างในเพื่อทานยาจากนั้นอ๋องซุนอ๋องจี้และอ๋องอันต่างก็ถูกช่วยประคองขึ้นแม้ว่าฝีเท้าจะโซเซอยู่บ้างแต่ก็ยังพอเดินได้เสียงป้าป้าบยังคงดังขึ้นต่อเนื่อง อยู่เหวินเฮารู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเลยสักนิดน้ำตาที่รื้นขอบตาแทบจะเป็นสายเลือดกัดฟันอดทนต่อยี่สิบห้าไม้นี้ เขานั้นถูกลากเข้าไปข้างในสองขาของเขาไร้หนทางจะยืนขึ้นได้แล้วไม่สู้ให้เขาเอาหัวชนฝาตายจะดีกว่าไม่สามารถขยับตัวได้เลยให้ทหารรักษาพระองค์กึ่งประคองกึ่งลากตัวเขาไปตามอำเภอใจ หน้าประตูตำหนักหลักเหล่าขุนนางต่างตั้งตารอดูรอยยิ้มของโสฝูนั้นช่างอบอุ่นยิ่งนักตอนที่อยู่เหวินเฮาถูกลากตัวเข้ามาโสฝูก็ถามขึ้นอย่างเป็นห่วงเป็นใยว่าท่านอ๋องไหวหรือไม่ อยู่เหวินเฮากัดฟันพูดโต้ตอบไปว่าไม่ตายหรอกจะจดจำบุญคุณของท่านโสฝูเอาไว้ สมควรจำสมควรคำเรื่องวันนี้ท่านอ๋องถือเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการสร้างความดีความชอบโสฝูพูดยิ้มยิ้ม ทันใดนั้นอยู่เหวินเฮาก็มีความคิดอยากจะฆ่าคนขึ้นมาเพียงแต่ไม่มีแรงแล้วเท่านั้น ฮ่องเต้หมิงหยวนลงบัญชาหลังจากท่านอ๋องทั้งหลายทานยาเรียบร้อยแล้วให้ส่งกลับจวนอ๋องเพื่อพักฟื้น ทั้งอย่างที่เห็นอยู่เหวินเฮาถูกส่งกลับมาในสภาพที่หมอบอยู่บนรถม้าก็อดไม่ได้ที่จะตกใจถามถึงสาเหตุความเป็นมาอยู่เหวินเฮาพูดอย่างแค้นเคืองว่าเห็นได้ชัดว่าเป็นความผิดของเสด็จพ่อ ทำไมคนที่ถูกตียังต้องเป็นข้า ทั้งอย่างเจ็บปวดใจนักโทษเอ๋ยท่านอ๋องคนดีของข้าก้นของท่านเมื่อไหร่จึงจะหลุดพ้นจากการทุกข์ทรมานพระชายารู้เข้าก็ต้องร้อนใจอีก อย่าบอกนางอยู่เหวินเฮาพยายามยกร่างตัวเองขึ้นภายใต้การประคองของทังหยางลงจากรถม้า เกรงว่าไม่พูดจะไม่ได้ท่านไม่ไปวันเดียวพระชายาก็ร้อนใจจะแย่แล้วทังหยางพูด สุดท้ายเขาก็พูดขึ้นมาอีกว่าอีกอย่างปากของสวีอีก็ปิดไว้ไม่อยู่กำชับเป็นหมื่นครั้งก็ไม่สู้คำถามเดียวของพระชายา อยู่เหวินเฮากัดฟันทนต่อความเจ็บปวดอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ เจ้าไปหายาที่ค่อนข้างดีสักหน่อยยาที่ทาให้ในวังไม่รู้ว่าเป็นอะไร ทำไมจึงได้ปวดแสบปวดร้อนนักกลับเจ็บกว่าตอนแรกเสียอีก ทั้งอย่างประคองเขาเข้าไปข้างในสำรวจอยู่ชั่วครู่ก็เอ่ยอย่างประหลาดใจว่าทำไมบนพื้นจึงมีขิงบดนี้ย่อมต้องปวดแสบปวดร้อนเป็นธรรมดา ขิงบดอยู่เหวินเฮาโมโหถึงขีดสุดเป็นยาที่มู่รุกงงทาให้ข้าเองกับมือทำไมจึงเป็นขิงบดไปได้ทำไมเขาไม่ทากระเทียมบดย่างข้ากินให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ทั้งอย่างจะร้องไห้ก็ไม่ใช่จะหัวเราะก็ไม่เชิงท่านอ๋อง ใช่เรื่องที่ท่านวางยาในกระถางธูปหอมของฮ่องเต้หรือไม่แล้วก็ถูกฮ่องเต้รู้เข้า เป็นไปไม่ได้อยู่เหวินเฮาปฏิเสธเต็มปากทันทีถ้ามู่รุกงงกล้าที่จะสารภาพเรื่องนี้ เขาเองก็จะหนีไม่พ้นเป็นคนแรก ทั้งหยางมองเนื้อหนังที่เกือบจะวะของเขาพูดว่าสวรรค์นี่ทาอะไรลงไปกันแน่ช่างทุกทรมานเสียจริง เขาวิ่งออกไปเรียกแม่นมาชีกับชีหลอคนหนึ่งเอาน้ำร้อนคนหนึ่งเอายา ล้างทำความสะอาดบาดแผลใหม่อีกครั้งจากนั้นก็ทานยาที่มีฤทธิ์เย็นในที่สุดอยู่เหวินเฮาก็รู้สึกว่าก้นนี้เป็นของตัวเองเสียที เขาครั่งอย่างเจ็บปวดอยู่ชั่วครู่ทั้งหยางประเดี๋ยวช่วยไปหาหมอดูให้ข้าทีดูสิว่าก้นของข้าไปแหย่ใครเขาเข้าใช่หรือไม่ ทั้งหยางก็รู้สึกว่าสมควรต้องดูฮวงจุ้ยสักหน่อยแล้วไฉนจึงได้ถูกโบยซ้ำแล้วซ้ำเล่าถ้าหากจะบอกว่าตนเองทำผิดนั่นก็แล้วไปครั้งที่แล้วก็ซวยเพราะอ๋องฉีครั้งนี้ต้องแบกรับแทนฮ่องเต้โดยตรง ท่านอ๋องโปรดวางใจข้าน้อยจะหาคนมาปัดเป่าความโชคร้ายทั้งหยางพูด เจ้าเอาจริงหรืออยู่เหวินเฮ่าเหมิงเขาอย่างไร้เรี่ยวแรงแวบหนึ่งช่างมันเถอะพูดไปถึงเรื่องภูตผีแล้ว ข้าจะถูกบีบจนเป็นบ้าแล้ว ไม่ต้องสนใจว่าจะมีประโยชน์หรือไม่ลองเชิญมาดูย่อมไม่เลวแน่นอนทั้งหยางรู้สึกว่าเป็นคนต้องมีความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยบ้างไม่มีเหตุผลที่จะซวยได้ขนาดนี้ คนอื่นเขามากสุดก็รับไปแค่สิบห้าไม้ ส่วนข้าไปแหย่ใครเขาเข้าหรืออย่างไรอยู่เหวินเฮ่าคร่ำครวญ ดวงตาของทั้งหยางเกือบจะถลนออกมาแล้วท่านอ๋องเป็นปีชงของท่านใช่หรือไม่ ไม่ใช่คนที่ชงคือพ่อข้าอยู่เหวินเฮ่านอนหมอบอยู่ชั่วครู่ในใจเป็นหงุดหงิดยิ่งนักนอนคว่ำอยู่อย่างนี้จมูกหายใจได้ไม่สะดวก ทรมานจริงๆหลังจากทั้งหยางจัดการบาดแผลให้เขาจนเรียบร้อยแล้วก็พูดว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ไม่มีอะไรให้ต้องบ่นแล้วทนเอาเถอะหวังว่าจะไม่มีครั้งหน้าอีก ถ้ายังมีครั้งหน้าข้าจะตัดหัวมันเสียให้สิ้นเรื่องอยู่เหวินเฮ่าพูดด้วยน้ำเสียงขึ้นจมูกอย่างรุนแรง ทั้งหยางทั้งอยากจะหัวเราะทั้งรู้สึกปวดใจห่มผ้าห่มให้เขาพูดว่าอย่างไรก็ให้คนไปรายงานพระชายาสักหน่อยจะดีกว่า หาคนที่พูดจาอ่อนโยนสักหน่อยไปแล้วกันอยู่เหวินเฮ่ารีบพูดขึ้น เช่นนั้นก็ให้แม่นมาฉีไปทั้งหยางเก็บข้าวของเดินออกไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ